มาอีกครั้งนะครับกับช่องตะวัน สวัสดีครับทุกท่าน EP นี้เป็น EP ที่ 11 นะครับ ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 68 ซึ่งจะมีเลขเด่นบนล่างจากหลายๆสำนักด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดสมัครเป็นสมาชิกของช่อง กดคำว่าขอบคุณให้กับช่องนะครับ Super Thanks ดังนั้นถ้าไม่รอช้ามารับชมเลขเด่นบนล่าง EP ที่ 11 กันได้เลยนะครับ สำหรับสไลด์แรกนะครับเป็นเลขเด่นบนนะครับ ของแอดชนะพล ซึ่งให้มา 4 ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้ 1 2 3 5 เด่นบน เข้าไปที่เลข 2 นะครับ สลากออก 227 แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังมีหลุดนะครับ หลุดมาประมาณ 7 งวดด้วยกัน สำหรับคนนี้แอดชนะพล ให้เลขเด่นบน 4 ตัว 9013 9013 ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลัก 10 หน่วยบน เลขเด่น 2 ตัวบน จะมี 4 สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละสูตรจะให้ 6 ตัว เป็นเลขเด่นหลัก 10 หน่วยบนของแอดพิมพ์นะครับ พร้อมทั้งให้แต้มเด่นหลัก 10 หน่วยบนมา ถ้าดูใน 3 งวดที่ผ่านมา สามารถเข้าหลัก 10 หน่วยบน เข้า 2 ตัวบนได้ทั้ง 3 งวดติดนะครับ ส่วนแต้มก็มีหลุดบ้าง สำหรับวันนี้แอดพิมพ์ให้เลขเด่นหลัก 10 หน่วยบน 4 สูตร 6 ตัว ตามภาพนะครับ พร้อมทั้งให้แต้มเด่นมา แต้มที่ไม่ได้มาในหลัก 10 หน่วยบน ก็คือแต้ม 6 กับ 7 ต่อไปก็เป็นเลขเด่นนะครับ ซึ่งจะให้มา4ตัว เป็นเลขของคัมภีร์เรียงเบอร์ ตาดีมีระดับตาเซียนนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้2 4 6 8นะครับ ก็เข้าไปที่เลข2ชุดนี้จะเน้นไปที่2ตัวบนนะครับมาในหลัก10และหลักหน่วยบน ถ้าดูใน4งวดที่ผ่านมา หลุดไป2งวด เข้าได้2งวดนะครับ สำหรับวันนี้คัมภีร์เรียงเบอร์ตาดีมีระดับตาเซียน ในเลขเด่นหลัก10หน่วยบน มีเลขเด่น 1359 1359นะครับ หลังจากนั้นเป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบน มาใน2ตัวบน ให้มา4ตัวนะครับ ของแอดมิดนะครับ ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถเข้าหลัก10หน่วยบนได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ให้เข้า3ให้เข้า8ส่วนงวดล่าสุดให้เข้า7ที่หลักหน่วยบน สำหรับงวดนี้ ให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน2ตัวบนมีเลขเด่น4ตัวก็คือ8901 8901นะครับ หลังจากนั้นมาดูชุดเต็มล่าง25ชุดของแอดนานานะครับ จริงๆแล้วแอดลงให้แล้วนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า ที่เลข85สำหรับวันนี้แอดนานาก็ให้มาแล้วนะครับ25ชุดด้วยกัน ไปและกลับก็จะมีทั้งหมด50ชุดนะครับ ซึ่งสำหรับสไลด์นี้นะครับ แอดต้องขอขอบคุณแอดศักคุณานะครับที่ เขียนเลขไปและกลับให้นะครับ ซึ่งเป็นชุดเต็ม2ตัวล่างของแอดนานา ตามภาพเลยนะครับ FC ทุกท่าน หลังจากที่ดูชุดเต็มล่างของแอดนานากันแล้ว มาดูเด่นล่างของแอดว่านนเรศวรนะครับ จะให้เลขเด่นล่างมา6ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้เข้า2ตัวเลยนะครับ ให้เข้า5กับ8สลาก85สำหรับวันนี้นะครับแอดสกุณา ช่วยทำเลขให้แอดนะครับ ซึ่งด้านบนแรกนะครับก็คือจะนำเลขเด่นทั้ง6ตัวมาจับชุด2ตัวให้นะครับ เป็นเลขชุดเด่น2ตัวล่างไปและกลับ หลังจากนั้นก็จะเอาเลขเด่นล่าง6ตัว มาจับเลขที่ไม่น่ามานะครับ1 2 4 5ก็คือเลขดับนะครับ นำมาจับชุดไปและกลับตามภาพเลยนะครับ FC ทุกท่านท่อนที่2นะครับ สำหรับท่อนที่3ก็คือ นำเลข1 2 4 5นะครับซึ่งเป็นเลขที่ไม่น่ามา น่าจะเป็นเลขดับ นำมาจับชุด2ตัวพร้อมเบิ้ลนะครับ ซึ่งเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนก็จะมี1 2 2 1 1 4 4 1 1 5 5 1 2 4 4 2 2 5 5 2 4 5 5 4นะครับ พร้อมเลขเบิ้ล1 1 2 2 4 4 5 5นะครับ แอดจะวางสไลด์นี้ไว้นานสักพักนะครับเพื่อให้ FC ได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ คือด้านบนก็คือเอา เลขเด่น6ตัวมาจับชุดกันนะครับ ช่วงกลางก็จะเอาเลขเด่น6ตัวมาจับชุดเลขที่ไม่น่ามาด้วยกันนะครับ ส่วนท้ายก็คือเอาเลขที่ไม่น่ามาด้วยกันมาจับชุด ก็คือเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุน ถ้าชอบก็ซื้อได้นะครับ ก็ซื้อให้น้อยลงหน่อยนะครับ หลังจากนั้นมาดูการจับชนกันนะครับ การจับชน2ตัวล่างเป็นเลขเด่นไปและกลับ ระหว่างของแอดนานา และของแอดว่านนเรศวรนะครับ ใน2สไลด์ที่ผ่านมาที่แอดได้กล่าวมาในเบื้องต้นนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เมื่อนำทั้ง2แอดมาจับชนเลขกันแล้ว จะได้ชุดเด่น2ตัวล่างนะครับ ก็จะมีชุดเด่น2ตัวล่าง 03 30 36 63 37 73 38 83 39 93 นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชนก็เข้าไปที่เลข 85 นะครับ วางไว้ให้เป็นแนวทางนะครับ หลังจากนั้นมาดูชุดเด่น2ตัวล่างกันนะครับ ซึ่งเป็นชุดเด่น2ตัวล่างของแอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แอดเพิ่งเห็นวันนี้เป็นงวดแรกนะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ให้เข้าได้2งวดนะครับ ให้เข้า36ให้เข้า85สำหรับวันนี้มารับชมกันนะครับ แอดเทพบรรลือ ให้ ชุดเด่น2ตัวล่างต้องมาคู่ล่างนะครับ 4041 นะครับ จนถึงสุดท้าย 60 61 68 เป็นต้น หลังจากนั้นมาดูเลขติดล่างกันนะครับ เลขเด่น2ตัวล่าง มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยล่าง ให้มา4ตัว ของแอดคนวันอังคาร 3งวดที่ผ่านมา สามารถเข้าล่างได้ทั้ง3งวดติดเลยนะครับ ให้เข้า3ให้เข้า6งวดล่าสุดให้เข้า5ที่หลักหน่วยล่างนะครับ สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคารให้เลขเด่นล่าง4ตัว มีเลขเด่นก็คือ 0389 0389 นะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นบน 4 ตัว เลขเด่นล่าง 4 ตัว พร้อมทั้งนำเลขเด่นบนล่างไปจับชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ของแอดวูดเชียงใหม่ ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเด่นบนที่เลข 7 นะครับ ให้เข้า 2 ตัวบน 72 ในตัวกราฟ ส่วนล่างหลุดไปนะครับ แต่ถ้าดู 2 งวดที่ผ่านมา งวดวันที่ 1 เมษายน 68 หลุดนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง สำหรับวันนี้แอดวูดเชียงใหม่ ให้เลขเด่นบน 2369 2369 พร้อมนำไปจับชุดเป็น 2 ตัวบนนะครับ ส่วนเลขเด่นล่าง 4 ตัวมีเลขเด่น 1358 1358 พร้อมนำไปจับชุดเป็น 2 ตัวล่างนะครับ สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน แอดก็หวังว่า FC คงจะได้เลขกันเยอะแล้วนะครับ ก็พยายามจดกันไว้นะครับ พยายามตัดเลขกันนะครับ เลขเยอะก็ต้องดูนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ